Men skulle de vinna, de kan ju inte ha någonting i Ukraina nästa år.
Nej, nej, det kan de inte.
ว้าว Varsågod.
Tack, tack.
Jag räknar med att det skulle bli något annat land då.
Ja. Men ni hör ju, de är ju framsteg Ukraina, de pressar ju tillbaka ryssarna.
Ja, men nu får vi se om ryssarna röstar på Ukraina. <laughs> Och Ukraina röstar på ryssarna.
Ja, det mm.
ตื่นขึ้นพากันกินอาหารเช้า
สีมันเนี่ย
Och vad Putin ska säga imorgon, det är lite spännande också.
<laughs> เอ้ยนาง สาวเพิ่นย้าน
Ja, just det, hur han säger.
Ja.
Vad han får säga.
สวัสดีค่ะพี่น้องมาจากต่างจังหวัดเนาะ เที่ยสิเข้ามาฮอดบ้านเฮากะเที่ยสิเข้ามาฮอดบ้านในเมือง ไอ้ 3:30 ค่ะพี่น้อง เอามาเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งนำกันค่ะ ยามค่ำคืน ของบ้านเมืองของเขาเจ้าค่ะยังบ่ทันได้เข้าในเมืองดอกค่ะพี่น้องนี่เริ่มเข้ามาสถานีรถไฟแต่ว่าอยู่ตรงข้ามกัน แต่ยายจ๋าก็สิถ่ายอันไปทางข้างบ่ได้ค่ะเพราะว่าภาพเพิ่นนี่สถานีรถไฟค่ะพี่น้อง เอามาเบิ่งนำกัน บ่ได้เอาขากล้องมามือกันไม้กันสั่นบ่ได้นี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ มานี่อ่ะลงไปแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเอามาเบิ่งชมไปนำกันตึกที่สูงเขาเจ้าสร้างขึ้นใหม่ค่ะพี่น้องเป็นตึกที่สูง สูงที่สุดของอยู่ในเมืองนี่แหละค่ะพี่น้องเขาเจ้าเริ่มสร้างใหม่เป็นโรงแรมเป็นนี่ นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งนำกัน สร้างเป็นเขาเจ้าเฮ็ดเป็นโรงแรมค่ะพี่น้อง นี่เขาเจ้ายังสิสร้างขึ้นไปอีกอยู่ นี่ค่ะมี 3-4 หม้องเพราะว่านี่ค่ะพี่น้องนักเตะฟุตบอลก็มาพักมาไอ้ โรงแรมนี่แหละค่ะเพราะมันบ่ไกลจากสนามฟุตบอลบ่ไกลจากสนามกลางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สนามฟุตบอลเขาเจ้าก็สร้างเป็นทางนกกระจอกล่ะค่ะพี่น้องนี่โรงแรม ระดับ5 ดาวเขาเจ้ามา พวกนักฟุตบอล สลาตัน <laughs> นักฟุตบอลดังสลาตันคันแม่นบ้านเฮาตะกี้ก็สิแม่นไอ้ปิยพงษ์ผิวอ่อนนั่นล่ะพี่น้อง เขาเจ้ามาพัก นี่มาบ้านเมืองเขาเจ้าเบิ่งกันไปในช่วงระยะเส้นทางในเมืองค่ำคืนแต่ก็เป็นค่ำคืนก็จริงอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าตอนช่วงหน้าร้อนนี่มันบ่มืดเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ก็ไฟเขาเจ้าก็เปิดตรงตามเวลาเขาเจ้าก็สิตั้งช่วงหน้าร้อนเขาเจ้าก็ตั้งไว้เป็นเวลาช่วงหน้าหนาวก็ตั้งไว้เป็นเวลาคือกันล่ะค่ะพี่น้องในบ้านเมืองเขาเจ้าเอาภาพมันย้อนมันอันนี้แน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องภาพมันบ่นิ่งเพราะว่ารถมันก็มีตอนรถเต้นรถกระโดดแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะถึงสิมีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่ก็ฝากขอบคุณพี่ๆน้องๆมาเบิ่งมาเที่ยวมาชมไปนำกันค่ะก็บ่ทันได้ไปออกนอกประเทศดอกค่ะพี่น้องก็แล่นๆพาชมแต่ละเส้นทางแต่ละหม้องอยู่ในประเทศสวีเดนนี่ล่ะค่ะพี่น้องไปก็หม้องใดหม้องเก่าแหน่ใหม่นำหม้องใดหม้องใหม่ๆก็บ่ทันได้เห็นก็ตามแต่เส้นทางย่าจ๋าบ่ทันได้ไปพ่อใหญ่เพิ่นพาไปก็สิถ่ายมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่เขาเจ้ากำลังเริ่มสร้างขึ้นเขาเจ้ากำลังเริ่มสร้างขึ้นใหม่ๆก็มีนี่ค่ะพี่น้องเฮาก็เบิ่งก็ชมไปนำกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ้านเมืองเขาเจ้าเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างได้อันนี้เพิ่นเฮ็ดได้เป็นแบบคือหมู่บ้านบ้านพัฒนาค่ะพี่น้อง
บ้านเราไปแย่
กำลังอันถ่ายคลิปอยู่ถนนหนทางฮอดมุ่นดอน
พี่
จ๋า
พี่พี่เพิ่นก็บ่ทันเปิดประตูแม่เย่เพิ่นยังยืนถ่าอยู่แหม
บ่เพิ่นสวดมนต์อยู่บ่
พี่สงสัยแล้วสวดมนต์อยู่คือว่า
เออหนาวบ่
บ่น้องน้องถ่าอยู่ทางในแหมเย่
ติเออเอายืนท่าเพิ่นก่อนเพิ่นก็สวดมนต์บ่ทันได้แล้วติซั่นน่ะเออเอื้อยกำลังถ่าย
โอ้ยายปิด
กำลัง
สงสัยแล้วสวดมนต์อยู่เย่
เออถ่ายคลิปไปให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งนำอยู่เราก็ได้4นาที
อ๋ออย่าปิดโทรศัพท์เด้อเย่เด้อ
<laughs> ค่ะเอาเดี๋ยวจั่งใดเอื้อยก็สิโทรกลับใหม่เนาะน้องหล่า
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีน้อง น้องสาวเพิ่นโทรมาค่ะพี่น้อง <laughs> ไปส่งเพิ่นใส่บ้านหมู่เพิ่นแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยบ่ทันเข้าบ้าน สงสัยอันเพื่อนเพิ่นก็สิสวดมนต์อยู่ติเพิ่นบ่ทันได้แล้วติเพิ่นบ่ทันได้ลงมารับกันน้องเพิ่นก็เลยโทรมาหายาจ๋า บัดบังเอิญยาจ๋าก็เลยถ่ายคลิป <laughs> เอาบ้านเมืองเพิ่นมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มาเข้าในเมืองในโซนทางหนึ่งอีกเด้อค่ะพี่น้องนี่มาให้เบิ่งในตอนกลางคืนเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง มาได้เบิ่งมาเบิ่งมาโชว์นำกัน เอาจัก4 นาที5 นาทีมาให้เบิ่งพอได้มีคลิปลงให้เบิ่งนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะพามาเที่ยวนำกัน ผู้ใดบ่ได้มาก็มาเที่ยวนำกันเด้อมาเที่ยวนำยาจ๋าประเทศสวีเดนค่ะพี่น้อง เอาล่ะค่ะ เดี๋ยวก็ยาจ๋าก็สิได้พาไปฮอดจักหน่อยก็สิได้พาฮอดหม้องอัน บ่แม่นบริษัทเฮ็ดยาบ่ แม่นบ่ นี่ก็สถานีรถบัสหม้องหนึ่งที่อันเป็นอาคารทางหน้ามีป้ายอยู่ทางหน้านี่ค่ะพี่น้อง อยู่ข้างบนหั้นก็เป็นสถานีรถ เป็นสถานีรถบัส ค่ะพี่น้อง สถานีรถบัสสถานีรถไฟ ค่ะบ้านเมืองเพิ่นก็สวยงามดีเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเอาฮอดอัน บริษัทฮอดไอ้บริษัทเพิ่นนี่ผิด ไอ้เขาเจ้าผลิตยาก่อนค่ะพี่น้องยาจ๋าค่อยสิปิดคลิปลง นี่ค่ะทางหน้าแหละค่ะบริษัทเขาเจ้าเฮ็ดยาเนาะ ผู้ใดมาเบิ่งมาชมมาติดตามไปนำกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งดิ้งดิ้งให้ยาจ๋านำแม่เด้อค่ะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง นี่ค่ะบริษัทที่เขาเจ้าผลิตยาค่ะพี่น้องเนี่ย อันนี้เห็นบ่ โอ้ป่าไม้บางก่อน <laughs> เนาะ ค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีพลานามัยที่สมบูรณ์ทุกคนทุกคนเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ